สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับเนี่ยก่อนที่โทรศัพท์ผมจะหายครับ แล้วก็เอาช่องกลับคืนมาได้เนี่ยก็เพิ่งเอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูได้ชมนี่แหละครับท่าน เก็บได้เมื่อประมาณ ห้าถึงหก เดือนก่อนครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มีความโชคดีของผมเองครับกว่าจะหาเจอได้สำหรับปีพศนี้นะครับยากพอสมควรครับจริงอยู่อาจจะผลิตเยอะมาก แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้ เหรียญพระเศียรเล็กนั้นหาแทบจะไม่มีแล้วนะครับท่านถ้าจะเจอจริงๆก็พระเศียรใหญ่มั่ง หรือว่าเหรียญรอสิบเพียบไปเลยครับท่านเหรียญรอเก้าพระเศียรเล็กนี่หายากขึ้นทุกวันทุกวันแทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับในทุกวันนี้ครับท่านไม่ว่าเป็นจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาทเหรียญห้าบาท หรือแม้แต่เหรียญสิบบาทนี่แหละครับหายากขึ้นทุกวันเลยนะครับ เรามาดูครับว่าปีพศนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ยและจุดสำคัญจริงๆที่นักสะสมก็ต้องการครับ ไม่ใช่ว่าพระเศียรตรงพระเศียรกลับอะไรแล้วนะครับท่านก็เป็นปกติธรรมดานี่แหละพระเศียรกลับของเรานี่แหละครับท่าน ก็มีราคาที่จะซื้อขายได้อย่างจริงๆจังครับท่าน ขอให้ท่านพี่ๆเพื่อนน้องท่านถ้าเป็นนักสะสมจริงหาดูครับสักวันท่านต้องเจอแน่นอนเองไหมครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับเนี่ยลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ ชูเปนิเกิลอยู่ด้านนอก หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองล้วนๆนะครับท่าน สีทองจะกลายเป็นสีดำปีอย่างว่าเลยครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีรอย ขูดขีดเยอะพอสมควรครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับแล้วก็รอย สึกรอยเยอะแยะไปหมดเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ทีแรกผมว่าจะไม่เก็บหรอกครับท่านแต่เห็นมันรู้สึกว่าจะเลอะเทอะไปเยอะมากเลยแต่ที่มันต้องเก็บครับมันกว่าจะหาเจอได้เล่น เอาเหงื่อตกทีเดียวนะครับ ยากจริงๆกว่าจะเจอนะครับ เรามาดูครับกรอบเฟืองเป็นไงบ้างครับกรอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหชัดเจนแล้วนะครับเนี่ยกรอบเฟืองสลับเรียบครับดูสิครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยเหรียญนี้ครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้เยอะพอสมควรนะครับท่านสำหรับขอบวงกลมด้านนอกครับท่านส่วนตรงกลางมีไหม ก็มีครับแต่น้อยนิดมากนะครับท่านไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยครับท่านดูสิครับ แบบนี้ก็สวยงามน่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับท่านถ้าท่านมีเยอะแล้วเหรียญแบบนี้ก็ไม่ต้องเก็บครับ ปีพศนี้นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่มีเก็บไว้ก่อนครับอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านสำหรับเหรียญแบบนี้ต่อไปจะหาไม่ได้ครับ ยกตัวอย่างคือ ท่านคิดดูครับปี เหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดิน ปีพศสองพัน สองพันห้าร้อยอะไรนี่ครับ ที่ เจดี เจดีตาเป็นดีนั้นตรงกับยอยักษ์นะครับเละกว่านี้ซะอีกครับราคาต้องตก เกือบแสนนะครับท่านแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทเลยนะครับ แต่ถ้าแบบนี้นี่หายากขึ้นมาทุกวันแล้วก็สักวันแล้วก็หนึ่งหมื่นนี่ชัวร์ๆครับท่าน เรามาดูครับท่านว่าเป็นปีพศอะไรนะครับสำหรับด้านหลังนี้ครับ โอ้ยกล้องก็เป็นไงก็ไม่รู้ครับประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน สองห้าสามสองนะครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่านหนึ่งร้อยล้านเหรียญเลยนะครับ โอ้โหเยอะพอสมควรนะครับสำหรับหนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ย ในระดับยูนซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ในระดับยูนซีนะครับ แต่ในระดับยูนซีนี้แม่มาตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้าแล้วนะครับท่าน ผมจะเข้าไปหาข้อมูลใหม่อยู่ ไม่ไหวแล้วครับ ราคานี้คงอยู่นิ่งไม่ไม่ได้ไม่แน่ๆเลยครับตอนนี้ครับต้องมีข้อมูลใหม่มาแน่นอนเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาอยู่นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ